สวัสดี ทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู ช่วงนี้นะครับมี ทีมงานหรือว่าเป็นสมาชิกหรือที่ติดตามช่องเนี่ย ติดต่อมาเยอะ นะครับติดต่อมาเยอะมากๆแล้วก็มีการ ขอมาเป็นเพื่อนใน LINE นะครับคือใน LINE ของผมเนี่ยมันเป็น LINE ส่วนตัว นะครับบางทีก็ได้ตอบรับบ้างบางทีก็ไม่ได้ตอบรับบ้างนะครับแต่ตอนนี้ผมตั้ง LINE ของผมเนี่ยนะครับเป็น private ไปแล้วเป็นส่วนตัวไปแล้วนะครับใครที่ทักมาขอเป็นเพื่อนนะครับแล้วผมไม่ได้กดรับเนี่ย ก็ตอนนี้ขอโทษด้วยนะครับเพราะตอนนี้ในไลน์ที่ทักมาขอเป็นเพื่อนเนี่ย100 กว่าคน นะครับร้อยกว่าท่านนะครับที่ทักมาขอเป็นเพื่อนที่ทักมาขอความรู้อะไรต่างๆเนี่ย100 กว่าท่านซึ่งผมไม่ได้กดตอบรับไปเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครจะติดต่อมาสอบถามข้อมูลเนี่ยผมว่าให้โทรมาโดยตรงดีกว่าโทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยกันโดยตรงเลยดีกว่านะครับมันจะสะดวกกว่าเพราะไลน์เนี่ยผมเอาพูดตรงๆเลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะอ่านนะครับแล้วตอนนี้ผู้ติดตามช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยนะครับทักมาขอเป็นเพื่อนเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆจริงๆนะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะครับมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งผู้สูงอายุ นะครับดูจากรูปโปรไฟล์ที่ทักเข้ามานะครับก็เลยผมตอนนี้ก็คือไม่ได้ตอบรับใครหรือว่าไม่ได้รับใครเป็นเพื่อนเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นะครับถ้าสะดวกนะครับถ้าสะดวกผมคิดว่าโทรมาเลยดีกว่านะครับโทรมาเลยโทรมาคุยเลยนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าผมว่างหรือว่าผม ไม่ติดธุระอะไรเนี่ยผมรับสายแล้วก็คุยได้เต็มที่คุยโทรศัพท์ ได้เต็มที่แล้วก็ ไม่มีอะไรที่ปิดบังนะครับบอกทั้งหมดเลยถามอะไรผมว่า บอกให้ทั้งหมดเลย นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ เมื่อถั่วงอก นะครับเมื่อถั่วงอกของเราเนี่ย นะครับผลิตสวยแล้วดีแล้วแล้วเราส่งลูกค้าส่งร้านประจำแล้ว นะครับส่งลูกค้าส่งร้านประจำแล้วเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน มีน้องโทรมาคุย เลยน้องบอก เมื่อก่อนเนี่ยเพราะแรกๆเนี่ยเครียด นะครับเครียดเจอถั่วงอกเน่า ใช่ไหมเจอถั่วงอกเน่าเจอถั่วงอกไม่โต เจอถั่วงอกที่น็อกฮอร์โมนน็อกน้ำ นะครับไม่สวย นะครับพอผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนน้องโทรมาคุย อีกแล้ว นะครับก็ขออภัยด้วยที่เอาน้องมาขายนะครับแต่นี่คือเรื่องจริงนะครับน้องโทรมาคุยบอกว่าตอนนี้เครียด กว่าเดิมอีก นะครับผมก็ถามว่าเครียดเพราะอะไรน้องบอกว่าผลิตถั่วงอกส่งไม่ทันความต้องการของลูกค้า นะครับผลิตถั่วงอกส่งไม่ทันตามความต้องการของลูกค้า ครับอันนี้ก็คือ อยากบอกน้องตรงๆอยากบอกท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับว่าสมัยฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยพอแรกๆก็แบบนี้แหละแรกๆมันเครียดจากการถั่วเน่าถั่วไม่สมบูรณ์ถั่วไม่สวยขายยากนะครับพอต่อมาเนี่ยถั่วเราเริ่มสวยแล้วเริ่มสมบูรณ์แล้วเราจะมาเครียด เรื่องที่เราผลิตถั่วส่งไม่ทัน นะครับต่อลูกค้าที่เขาสั่งเข้ามา ทั้งที่เราทำสต็อกแล้ว นะครับทั้งที่เราทำสต็อกรองรับแล้ว 15-20 โลนะครับอันนี้คือเราทำสต็อกรองรับแล้ว นะครับก็เลยวันนี้จะมาชวนคุยว่าถ้าใครที่ นะครับผลิตถั่วงอกส่งร้านประจำแล้วเนี่ย นะครับส่งร้านประจำแล้วเนี่ยก็คือเราต้องผลิตสต็อก เผื่อไว้ นะครับเผื่อไว้เพื่อที่จะรองรับลูกค้ารายใหม่ๆด้วยนะครับบอกแล้วว่าสูตรของฟาร์มถั่วงอกบ้านครูที่ให้สูตรไปเนี่ยที่ให้สูตรการเพาะต่างๆไปเนี่ยให้วิธีการเพาะต่างๆไปเนี่ยเพาะออกมาแล้วค่อนข้างจะสวยนะครับเราก็เรียนรู้ผิดถูกมาจนได้สูตรเนี่ยที่บอกเพื่อนๆมาเนี่ยที่ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ นะครับก็คือสูตรเนี่ยก็คืออ้วนสั้นเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่สั้นมากนะครับแล้วก็น้ำหนักดีแล้วก็สวยแล้วก็เก็บได้หลายวันนะเก็บได้หลายวันโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีโดยไม่ต้องแช่สารเคมีโดยไม่ต้องแช่ฟอร์มาลินไม่ต้องแช่กัดขาวเลย นะครับแต่ก็อย่าลืมมันเป็นพืชที่มันโตตามที่เราให้โตนะครับมันไม่ใช่เพาะปลูกตามธรรมชาตินะครับมันเป็นพืชที่เราโตตามที่กระบวนการเราจะให้มันโต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีงองแงบ้าง มีไม่ยอมโตบ้างมีอ้วนอย่างเดียวบ้างมีไม่ยาวบ้างนะอันนี้เราต้องเข้าใจ ถั่วงอกของเราด้วย นะครับวันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องการสต็อกนะครับการผลิต และการสต็อกสินค้าการสต็อกถั่วงอกรวมถึงการสต็อกเมล็ดพันธุ์ด้วย นะครับการสต็อกเมล็ดพันธุ์แรกๆเนี่ยฟาร์มถั่วงอกบ้านครูขายดีมากขายดีจริงๆแต่ว่า ลืมคำนวณวิธีการสั่ง เวลาที่สั่งเมล็ดพันธุ์สั่งไปแล้วกี่วันถึงได้ ถ้าไปเจอวันหยุด นะครับถ้าไปเจอวันหยุดติดวันหยุดอีก 2-3 วันเมล็ดพันธุ์เราก็หมดแล้วนะครับบริษัทใหญ่ๆที่เราสั่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับเขาก็จะ ส่งบริษัทขนส่งของเขาเลยบริษัทขนส่งที่เขาคุยกันไว้ที่เขาโคกันไว้นะครับเขาไม่ได้มาส่งบริษัทขนส่งดังๆอย่างเช่นสีส้มสีแดง สีเขียวเขาไม่ได้ส่งพวกนั้นเขาจะส่งบริษัทของเขาเอง นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการสั่งสินค้าการสั่งเมล็ดถั่วเนี่ย นะครับสั่งเมล็ดถั่ว50โล3กระสอบอย่างเงี้ย นะครับเราต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับที่ฟาร์มถั่วงอกบ้านครูกระสอบหนึ่ง50โลเนี่ยใช้ประมาณ7วัน6วัน หมดแล้ว นะครับกระสอบหนึ่ง50โลใช้6-7วันหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคำนวณว่า ถั่วเมล็ดถั่วเนี่ยเราใช้ได้ถึงเมื่อไหร่เพราะว่าเมล็ดถั่วเนี่ยเพาะ5วันถึงได้เก็บเกี่ยวใช่ไหมฮะเมล็ดถั่วมันก็ไปรวมอยู่ในถัง5วัน5ถัง10ถัง15ถัง ใช่ไหมถ้าเราเพาะวันละ50โลเนี่ยมันก็2ถังมันสต็อก2ถังใช่ไหมถังละ20ถังละ2โลครึ่งถังละ2โลครึ่งพอเป็นถั่วงอกเนี่ยมันก็จะเป็น25โล25โล ถ้าเราสต็อกด้วยเราก็ต้องเพาะวันละ3ถังวันละ3ถังเราก็ใช้2โลครึ่ง2โลครึ่ง2โลครึ่งก็เป็นเท่าไหร่5โล7โลครึ่งวันหนึ่งเราใช้7โลครึ่งในการเพาะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย7โลครึ่งเนี่ย5วันถึงจะได้เก็บเกี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง คำนวณ การ สั่งเมล็ดถั่ว ยกกระสอบว่ากี่วันได้ถ้าติดวันหยุดคัตฤกษ์บริษัทขนส่งเขาไม่ส่งอยู่แล้วนะครับติดวันหยุดคัตฤกษ์ยาวๆ2วัน3วัน4วันเนี่ยเราต้องคำนวณไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารถไม่วิ่งส่งอยู่แล้วนะครับถั่วเราจะพอไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งก่อน นะครับสินค้าคงคลังของเราเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่เราต้องคำนวณดีๆนะครับแล้วเราก็สั่งก่อน นะครับอันนี้คือการคำนวณ อันนี้สำคัญนะครับดูเหมือนว่าเมล็ดถั่วจะซื้อตอนไหนก็ได้ใช่ไหมฮะถ้าร้านมันอยู่ใกล้ๆเราเดินไปซื้อยกกระสอบเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับไปปุ๊บซื้อปั๊บกลับมาได้เลยแต่เนี่ยการสั่งซื้อเดี๋ยวนี้มันสั่งออนไลน์ สั่งส่งจากขนส่งนะครับ3วัน4วัน นะครับกว่าสินค้าจะมาถึงเราต้องคำนวณวันที่จะมาถึงด้วยว่ากว่าถั่วจะมาถึงเนี่ยถั่วที่อยู่ในสต็อกเราเนี่ยมีเพาะพอไหมเพียงพอไหม นะครับ อันนี้พูดให้คิดเกี่ยวกับสต็อกถั่ว ไม่ว่าจะเป็นสต็อกถั่ว เมล็ดพันธุ์สต็อกฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเนี่ยมันจะหมดมันก็ไม่ได้ถึงแม้เรามีเมล็ดถั่วแต่ฮอร์โมนเราหมดแล้วเนี่ยเราสั่งกว่าจะมาส่งอีก 3-4 วันเนี่ยแต่ฮอร์โมนเราหมดแล้วเนี่ยเราก็เพาะไม่ได้นะครับถ้าฮอร์โมนเราหมดเนี่ยเราก็ควบคุมคุณภาพไม่ได้ควบคุมคุณภาพถั่วงอกไม่ได้นะครับเราต้องการให้มันอ้วนให้รากมันสั้นเนี่ยเราก็ทำไม่ได้เราก็เพาะไม่ได้สรุปมันเพาะไม่ได้ นะครับมีเมล็ดถั่วแต่ฮอร์โมนหมดก็เพาะไม่ได้ นะครับถุงบรรจุภัณฑ์ รวมไปถึงหนังยางด้วยนะหนังยางเนี่ยสำคัญเหมือนกันเพราะเราต้องมัดปากถุงใช่ไหมถุงที่เราต้องแพ็คนะครับถุง1โลถุง5โลถุง10โลเราต้องมีนะครับเราต้องมีสต็อกไว้ อันนี้คือการสต็อกไว้ทั้งหมดเลยนะครับสต็อกไว้เพื่อที่เราจะทำการผลิตให้เพียงพอต่อวันต่อวันต่อวัน นะครับอันนี้คือสต็อกวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งที่เราสต็อกคือเราต้องสต็อกถั่วงอก นะครับเราต้องสต็อกถั่วงอก นะ ถ้าบ้านไหนถ้าฟาร์มไหนมีตู้แช่หรือตู้เย็นใหญ่ๆ สำหรับปรับอุณหภูมิแช่ผักได้เนี่ยมันก็ดีนะครับเราสามารถสต็อกได้เลยนะครับ15 20 25 โลเราสต็อกไว้ นะการสต็อกไว้เนี่ยถ้าคนเพาะถั่วงอกเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นตู้แช่เนี่ยมันจะเก็บไว้ได้ 3-4 วันเลย3-5 วันเลยยังสดยังกรอบนะครับยังสดยังกรอบ นะครับถ้าเราใส่ตู้แช่ใส่ตู้เย็นปรับอุณหภูมิผัก นะครับแต่ถ้าใครต้องการสต็อกแล้วไม่มีตู้แช่ไม่มีตู้เย็นขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะไม่มีตู้เย็นขนาดใหญ่เราก็ใช้ลังโฟมไม่ใช่ลังโฟมเป็นลังพลาสติกใหญ่ๆที่เขาไว้แช่น้ำแข็งเอาไว้แช่ปลาพวกนี้เราก็สามารถที่จะเอาสต็อกถั่วสต็อก พูดไปลิ้นพันกันแล้วเราก็สามารถเอาถั่วงอกที่เราเพาะเพื่อทำสต็อกเนี่ยนะครับเอาไปแช่ ในตู้ในลังน้ำแข็ง แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งไปข้างใต้แต่เราอย่าให้ถั่วงอกไปสัมผัสกับ ถั่วงอกไปสัมผัสกับน้ำแข็งโดยตรง นะครับเพราะมันจะทำให้ถั่วงอกช้ำ นะแล้วมันก็นิ่มเสียหมดเลยนะครับเราอย่าให้ถั่วงอกสัมผัสกับน้ำแข็งโดยตรง นะครับการสต็อกนะครับการสต็อกถั่วงอก เพื่อเอาไว้ขายมีความสำคัญมากๆนะครับสมมุตินะเอาสมมุติแล้วกัน สมมุติคุณขายวันละ50โลคุณส่งลูกค้าวันละ50โล คุณเพาะสวยแล้วเป็นฟาร์มใหญ่แล้ว นะครับมีศักยภาพผลิตวันถั่วงอกได้วันละ50โลคุณไปส่งลูกค้าวันละ50โลโอเค นะครับถ้าบังเอิญลูกค้าสั่งเพิ่มอีกล่ะ ลูกค้าสั่งเพิ่มอีกเป็น70โลโอเคคุณยังทำสต็อกคุณทำสต็อกไว้70โลนะครับคุณทำสต็อกไว้ขอโทษทีคุณทำสต็อกไว้20โลคุณต้องส่งทุกวันวันละ50โล ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าบังเอิญนะครับถ้าบังเอิญมีงานใหญ่ๆมีงานบุญใหญ่ๆที่ต้องใช้ขนมที่ต้องเลี้ยงขนมจีนทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงแขกนะสั่งถั่วงอกเพิ่มมาอีกเป็น30โล นะครับจาก50โล นะครับคุณมีในสต็อก20โลเขาต้องการอีก10โลเป็น80โล นะครับเป็น80โลอีก10โลเนี่ยคุณจะหาที่ไหนใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยไออีก10โลเนี่ยมันดู ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับคุณสามารถไปดึงจากในถัง ของวันที่4ถั่วงอกเก็บ5วันใช่ไหมครับ เก็บ5วันถึงเก็บแต่ว่าต้องการอีกแค่10โลเนี่ยคุณสามารถไปดึงถั่วงอกในถังวันที่4ออกมารวมกันได้รวมกับวันที่รวมกับที่คุณต้องส่งได้คุณไปดึงมาก่อนแล้วที่เหลือในถังเนี่ยคุณก็เพาะไว้ปกติ นะครับเพาะไว้ปกตินะครับเมื่อก่อนฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยนะครับจะดีใจอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ส่งลูกค้าประจำทุกวันทุกวันถั่วงอกมัน fix ตายตัวทุกวันใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ทำสต็อกไว้ นะครับแต่วันไหนเนี่ยที่ถั่วงอกมันไม่พอ นะครับถึงแม้เราทำสต็อกแล้วถั่วงอกมันไม่พอเราจะดีใจอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงที่ ร้านที่เราส่งประจำปฏิเสธ ถั่วงอกคือบอกน้อง พี่วันนี้ไม่เอานะวันนี้ถั่วงอกยังเหลืออยู่ ถั่วงอกยังเหลืออยู่อันนี้เรา ก็ดีใจแล้วเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันยังมีสต็อกมันยังมีลูกค้าที่สั่งเข้ามาใหม่นะสมมุติถั่วงอกส่งวันละ50วันเนี้ยส่งวันละ50โลเงี้ยทุกวันมันแน่นแน่นคิวมันแน่นแล้ว บังเอิญมีลูกค้าที่ต้องการถั่วงอกมาเพิ่มอีก10โล ใช่ไหมเราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็คิดแล้วว่าอีก10โลเนี่ยเราเพาะไม่ทันสต็อกก็หมดแล้วเราต้องไปหยิบไอ้ถั่วงอกในถังที่4วันที่ยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวให้ลูกค้าไป นะครับสัก10โลที่เหลือก็เพาะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้า ลูกค้าปฏิเสธวันนั้น ลูกค้าบอกว่าถั่วงอกยังเหลืออยู่นะถั่วงอกยังเหลืออยู่ยังไม่เอาก่อนเราก็ดีใจนะครับเพราะเราเอาส่วนเนี้ยที่ลูกค้าตีคืนมาเนี่ยไปส่งลูกค้าใหม่ให้ลูกค้าใหม่เราก็ไม่เสียลูกค้าด้วย เราก็ไม่เสียลูกค้าด้วยแล้วเราก็ได้ลูกค้าใหม่ด้วย นะครับอันนี้ก็คือเทคนิค นะครับเราไม่ปฏิเสธลูกค้านะครับถ้าสมมุติลูกค้ามาสั่งถึงแม้ถั่วงอกเราไม่พอนะลูกค้ามาสั่งเพิ่มเป็น10โลเงี้ยมาสั่งหน้าฟาร์มเลย10โลเงี้ย เราปฏิเสธแบบว่าไม่มีเลยครับถั่วงอกไม่มีแล้วถั่วงอกหมดแล้วผลิตไม่ทันแล้วอย่างนี้ไม่ได้ นะครับอย่างนี้ไม่ได้เราต้องหาวิธีที่จะดึงถั่วงอกเพื่อส่งลูกค้าใหม่ให้ได้ นะครับเราต้องหาวิธีที่จะเอาถั่วงอกหรือหาถั่วงอกมาเพื่อส่งลูกค้าใหม่ให้ได้ นะครับเราไปปฏิเสธแบบนั้นไม่ได้ว่าถั่วงอกไม่มีแล้วครับถั่วงอกหมดแล้ว ต้องรอพรุ่งนี้ถึงได้เก็บอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเราไปฟันธงหรือพูดแบบ ขวานผ่าซากเลยอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเทคนิคต่างๆเดี๋ยว พี่น้องเพื่อนๆหรือผู้ติดตามเนี่ย มีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเองนะครับปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยมันเกิดขึ้น เรื่อยๆถึงแม้เกิดไม่ทุกวันแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับเหมือนฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยโอเคส่งร้าน ปริมาณหนึ่งแล้วสต็อกปริมาณหนึ่งแล้ว แล้ว ลูกค้าที่เดินมาซื้อหน้าฟาร์มลูกค้าที่เดินมาซื้อหน้าร้าน มีอีก นะครับมีอีกเราเจอปัญหาเงี้ยบ่อยๆทั้งๆที่ของก็ส่งไปหมดแล้วสต็อกก็ไม่มีแล้ว นะครับลูกค้าเดินมาซื้อถึงหน้าฟาร์มเนี่ยเราทำไงได้ไล่ลูกค้าไปก็ไม่ใช่แล้ว นะครับไม่ได้นะครับเราก็บอกรอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผม ไปเอาถั่วงอกมาให้แต่ว่าถั่วงอกก็บอกก่อนนะว่ามันยังไม่ถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวมันเหลืออีกประมาณ6ชั่วโมงถึงได้เก็บเกี่ยวแต่ว่าน้ำหนักอะไรมันก็สวยแล้ว นะครับรับได้ไหม ลูกค้าถ้าบอกว่ารับได้โอเคเอาให้ลูกค้าดูโอเคสวยอ้วนยาวแล้วเราก็ทำการ ล้างบรรจุส่งให้ลูกค้าได้เลย นะครับแล้วเราบอกลูกค้าก่อนว่าถั่วงอกที่เราจะให้เนี่ย ก็คือถั่วงอกที่มันถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันส่งไปหมดแล้วส่งร้านหมดแล้วสต็อกก็ไม่มีแล้วถั่วงอกที่เราจะล้างให้เนี่ยที่เราจะเอาขายให้เนี่ยคือถั่วงอกมันยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะรับได้ไหม ลูกค้ารับได้ก็โอเคแต่มันก็ยังเข้าเนื้อเราไปนิดนึงนะครับถั่วงอกที่มันยังไม่ถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยน้ำหนักมันยังไม่ได้ น้ำหนักมันยังไม่ได้สมมุติน้ำหนัก เลขกลมๆนะตีกลมๆนี่สมมุตินะน้ำหนักถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย มัน10โล10โล5วันนะ10โลนะนี่สมมุตินะ5วัน10โลถ้า4วันครึ่งเนี่ยมันอยู่ที่8โล 8.5 ประมาณนั้น8โล 8.5 9 มันยังไม่ถึง10โลดีอันนี้ก็คือถ้าเราหยิบไปล้างขายเนี่ยก็คือบอกแล้วว่า นานๆทำได้แต่ถ้าเราทำทุกวันเอาถั่วงอกที่ยังไม่ถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวไปล้างขายเนี่ยน้ำหนักมันหาย น้ำหนักมันหายแล้วก็ มันเข้าเนื้อเรานะครับ ก็คิดดู120ชั่วโมงใช่ไหม120ชั่วโมงมันได้10โล อันนี้ประมาณ100ชั่วโมงอ่ะ100ชั่วโมง105 110ชั่วโมงเนี่ย มันได้ 8.5 9โล ครับมันหายไปโลถึงโลครึ่งเลย นะครับ วันนี้ก็เลยมาพูด นะครับมาพูดเกี่ยวกับการสต็อก ในการสต็อกในการจัดการสต็อกของเราไม่ว่าจะเป็นสต็อก วัตถุดิบเมล็ดถั่วถุงฮอร์โมนหรือว่าก็สต็อกสินค้าคือสต็อกถั่วงอก นะครับเอาไว้รองรับลูกค้าที่เดินมาซื้อหรือว่าลูกค้าที่เราไม่ได้ส่งประจำแต่เขามาซื้ออันนี้เราก็มีให้เขาไป นะครับเพราะถั่วงอกที่เราส่งประจำเนี่ยมันก็ตายตัวอยู่แล้วผลิตมาตายตัวอยู่แล้ว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน นะครับที่เข้ามาติดตามช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู นะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน นะครับเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันยอดการเข้ามาดูเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับก็เลยต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน นะครับที่เข้ามาติดตามช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วเนี่ยคิดว่ามันมีความรู้ นะครับมีความรู้ นะครับ อยากจะแชร์ก็สามารถกดแชร์ต่อไปได้เลยนะครับ กดแชร์ต่อเข้าไปในกลุ่มเข้าไปในเพจ นะครับ กดแชร์ไปเลย ผมอนุญาตไม่หวงนะครับ ความรู้ทุกอย่างเนี่ยที่ผมแนะนำต่างๆเนี่ยก็คือได้มาจากประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่ เพาะจริงๆ ผลิตส่งจริงๆ ติดต่อลูกค้าเองจริงๆ วิ่งส่งจริงๆนะครับ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเกิดเนี่ยเราสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ทั้งหมด นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่เป็นกำลังใจให้ นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่โทรมาสอบถาม โทรมาพูดคุย นะครับ อาจจะมีทั้งชอบถูกใจ หรือไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะทำให้ทุกคนถูกใจเราหมด รักเราหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ เหมือนที่เราไปส่งถั่วงอกใช่ไหมฮะบางร้านต้องการอ้วนสั้น ส่วนมากนะต้องการอ้วนสั้นไปเจอบางร้านต้องการยาวกว่านี้ ต้องการอ้วนแต่ให้มันยาวกว่านี้ ต้องการอ้วนแต่ให้มันยาวกว่านี้ บางร้านต้องการขาวต้องการขาวจั๊วเลย แต่คุณอย่าใช้สารเคมีบอกเราต้องการขาวกว่านี้แต่อย่าใช้สารเคมี บางร้านก็บอกเอาแบบนี้แหละเห็นไหมครับ ก็คือคนทุกคนเนี่ย มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับ จะให้เราชอบเราจะให้เราชอบเราทุกคนเป็นไปไม่ได้ แต่ก็จะให้เราเกลียดจะให้เขาเกลียดเราทุกคนก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็มีทั้งคนชอบคนเกลียดเป็นสัจธรรมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากที่เข้ามาติดตาม นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ